พี่ครับพี่ครับพี่เป็นเต็งหนึ่งแมนใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
มีคนถามมาเยอะมากว่าเต็งหนึ่งแมนเนี่ยสมัครยากไหม
ไม่ยากครับก็เราแค่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็สามารถสมัครได้แล้ว
จำกัดวุฒิไหมครับ
ไม่จำกัดวุฒินะครับ อันนี้เราสามารถเข้ามาสมัครได้เลย
ต้องใช้ใบขับขี่หรือใช้อะไรไหมครับ
ขับรถเนี่ยก็ต้องใช้ใบขับขี่ด้วยครับ
แล้วเป็นเต็งหนึ่งแมนเนี่ยมีรถให้ใช้ไหมครับ
ถ้าเป็นในส่วนของรถกระบะเนี่ยต้องเป็นรถของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือเป็นซาเล้งพ่วงข้างเนี่ยอันนี้บริษัทมีรถให้ครับ
แล้วเป็นเต็งหนึ่งแมนเนี่ยมีสวัสดิการอะไรบ้างครับ
สวัสดิการจะมีประกันสังคมแล้วก็ประกันอุบัติเหตุให้ด้วยครับ
มีพวกยูนิฟอร์มหรืออะไรอย่างนี้แจกไหมครับ
มีครับเราจะมีเสื้อแบบนี้เลย แล้วก็เป็นเสื้อชั้นในอีกชุดหนึ่งครับ
มีค่าน้ำมันให้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่าน้ำมันบริษัทออกให้แบบค่าถุงค่าอะไรบริษัทออกให้ทุกอย่างเลยครับ
แล้วเป็นเต็งหนึ่งแมนเนี่ยรายได้ดีไหมครับ
รายได้ดีครับ อันนี้มีส่วนของโบนัส แล้วก็ในตัวของเงินเดือนให้ด้วยครับ ในแต่ละเดือน เงินเดือนขั้นต่ำตอนนี้ที่บริษัทจ่ายก็อยู่ที่ หมื่นสองพัน ครับ โบนัสได้มากสุดก็ เจ็ดพัน ครับ ตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ได้ครับ
แล้วเป็นเต็งหนึ่งแมนเนี่ยทำงานยากไหมครับ
ไม่ยากครับ เราแค่มีใจรักในงานบริการก็โอเคแล้วครับ มีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใสก็โอเคแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดผมอยากสมัครเป็นเต็งหนึ่งแมนบ้างเนี่ยผมต้องไปสมัครที่ไหนครับ
สมัครได้ที่ตัวแทนของเฉาก๊วยเต็งหนึ่งได้ทั่วประเทศเลยครับ หรือว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ของนครปฐมเนี่ยสามารถเข้ามาสมัครที่ศูนย์กระจายสินค้าของนครปฐมได้เลยครับ ผมจะอยู่ประจำอยู่ที่ศูนย์นี้ครับ เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปส่งสินค้าให้ลูกค้าก่อนนะครับ